การหยิบเอาอุปกรณ์วันคริสต์มาสค่ะ มาดัดแปลงให้กลายเป็นอาวุธที่ร้ายกาจในการต่อสู้ได้อย่างสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นไฟเส้นเนี่ยสำหรับพันต้นคริสต์มาสค่ะ หรือแม้แต่ดาวที่ปักอยู่บนหัวต้นคริสต์มาสเนี่ยคะสวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Lemonseed ค่ะ วันนี้ค่ะจะมารีวิวแบบบ้านๆกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Violent Night คืนเดือด
It's Christmas!
You have three hundred million dollars in
I don't want any trouble, okay?
Your typical mall Santa.
Are you gonna help us, Santa?
Yeah, Trudy.
Santa?
ก็เป็นหนังแอคชั่นคอมเมดี้ระทึกขวัญเนี่ยต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสค่ะที่กำลังจะมาถึงกับการนำเสนอซานตาคลอสให้ฉีกแนวออกไปแบบสุดโต่งค่ะ มันจะมันแค่ไหนคะถ้าซานต้าเนี่ยจะออกมาบู๊โหดในคืนวันคริสต์มาสกำกับโดยทอมมี่เวอร์โคล่าค่ะสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะก็มีความยาวทั้งหมด หนึ่งชั่วโมงห้าสิบสอง นาที ฉายแล้วในโรงภาพยนตร์ Violent Night นะคะก็เป็นเรื่องราวของครอบครัวเจสันค่ะทายาทตระกูลไลท์สโตนค่ะได้ชวนอดีตภรรยาลินดาและก็ทรูดี้ค่ะลูกสาวของเขาเนี่ยไปร่วมงานเลี้ยงที่บ้านใหญ่ของตระกูลไลท์สโตนแต่ในคืนเดียวกันเองนะคะก็มีกลุ่มโจรค่ะบุกปล้นอย่างอุกอาจคนในครอบครัวนะคะก็โดนจับเป็นตัวประกันค่ะซึ่งในเวลาเดียวกันซานตาคลอสนะคะก็ลงมาแจกของขวัญให้กับบ้านหลังนี้พอดีเลยค่ะและได้มาอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยค่ะจึงเป็นหน้าที่ของซานตาคลอสนะคะที่ต้องเอาตัวเข้าช่วยค่ะตามคำอธิษฐานของหนูน้อยทรูดี้จะเดือดแค่ไหนนะคะเมื่อซานตาคลอสเนี่ยต้องออกโรงมาคิดบัญชีกับเหล่าเด็กดื้อทั้งหลายงานนี้มันแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความรู้สึกนะคะหลังจากชมภาพยนตร์เรื่องนี้จบค่ะ เป็นหนังที่เต็มอิ่มไปด้วยฉากแอคชั่นโหดๆภายใต้บรรยากาศแสนอบอุ่นอย่างเทศกาลวันคริสต์มาสได้อย่างลงตัวค่ะภายในตัวหนังนะคะก็ยังเต็มไปด้วยการปล่อยมุกตลกฮาๆแล้วก็ความบ้าคลั่งของซานตาคลอสค่ะที่ต้องออกมาลงโทษพวกเด็กดื้อด้วยวิธีสุดโหดเลือดสาดกันแบบสมเป็นหนังเรท อาร์ จริงๆนะคะส่วนรสชาติของหนังคริสต์มาสในเรื่องนี้เนี่ยก็ทำออกมาได้กลมกล่อมแล้วก็ smooth ได้ดีกับฉากแอคชั่นค่ะความน่าสนใจของหนังเรื่องนี้นะคะก็คือการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับซานตาคลอสค่ะให้ดูสามารถเป็นที่น่าจดจำของทุกคนค่ะด้วยการพลิก character นะคะให้กลายมาเป็นซานตาคลอสฉบับโหดและดุดันขึ้นแต่ character เหล่านี้นะคะล้วนมีที่มาที่ไปค่ะซึ่งตัวหนังเนี่ยเขาก็ได้อธิบายแล้วก็เคลียร์ตรงนี้ชัดเจนค่ะถือเป็นการปูตัวละครได้ดีนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยตัวหนังเนี่ยก็ยังยิงคำถามสำคัญนะคะเกี่ยวกับเทศกาลวันคริสต์มาสไว้ได้น่าคิดค่ะสำหรับความเชื่อนะคะเกี่ยวกับตัวซานตาคลอสค่ะในมุมของเด็กแล้วก็ในมุมของผู้ใหญ่ซึ่งแตกต่างกันอย่างชัดเจน หรือแม้แต่การเล่าความสัมพันธ์ของครอบครัวนะคะทั้งการหย่าร้างปัญหาภายในมากมายค่ะ แต่ดูเหมือนว่าตัวหนังเนี่ยค่ะจะทำการบ้านสำหรับหัวข้อนี้มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ส่วนตัวพี่เองนะยังรู้สึกว่าไม่ได้อินเข้าไปถึงความผูกพันของครอบครัวนี้เท่าไหร่ค่ะ แต่ดันไปรู้สึกอินกับความสัมพันธ์ระหว่างทรูดี้แล้วก็ซานตาคลอสมากกว่า ส่วนใน part ของแอคชั่นนะคะก็ทำออกมาได้โหด หวาดเสียว สยดสยองค่ะ เลือดเนี่ยสาดกระจาย ฉากทุบหัว ฟันแทง เรียกว่าจัดกันมาแบบเต็มตาเต็มจอไม่มีหลบมุมกล้องค่ะ ภาพเนี่ยออกมาค่อนข้างโหดเลยทีเดียวค่ะ รวมไปถึงการหยิบเอาอุปกรณ์วันคริสต์มาสค่ะ มาดัดแปลงให้กลายเป็นอาวุธที่ร้ายกาจในการต่อสู้ได้อย่างสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นไฟเส้นเนี่ยสำหรับพันต้นคริสต์มาสค่ะ หรือแม้แต่ดาวที่ปักอยู่บนหัวต้นคริสต์มาสเนี่ยค่ะ อมยิ้มค่ะที่เป็นลูกอมที่เป็นรูปคทานะคะ หรือแม้แต่ถุงใส่ของขวัญค่ะ ยิ่งช่วยเพิ่มสีสันให้แต่ละซีนเนี่ยออกมามีกลิ่นอายของวันคริสต์มาสขึ้นไปอีกค่ะสำหรับฉากแอคชั่นสุดประทับใจนะคะ ก็ต้องยกให้กับซีนแอคชั่นไอเดียดีค่ะ ด้วยการใส่เพลงประกอบอย่าง Christmas Time นะคะของ Bryan Adams ค่ะ ยิ่งช่วยเพิ่มให้ฉากแอคชั่นเนี่ยออกมาดูเท่สะใจมากๆ พี่นะคะขอรับประกันความโหดเอาไปเลย สิบ ดาวค่ะส่วนฉากแอคชั่นของหนูน้อยทรูดี้เนี่ยค่ะก็ทำออกมาได้เก๋แล้วก็ชวนฮาค่ะ เป็นการล้อเลียนหนังในตำนานนะคะอย่าง Home Alone ค่ะของคริสโคลัมบัสเนี่ยค่ะด้วยการใส่ความโหดเข้าไปอีกค่ะ เรียกได้ว่าทั้งหัวเราะทั้งน่าสงสารในเวลาเดียวกันเลยค่ะ ฝีมือการแสดงของเดวิดฮาร์เบอร์นะคะที่มารับบทเป็นซานตาคลอสขาโหดนะคะบอกเลยว่ามันจึ้งมากค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นบู๊ล้างผลาญบู๊เลือดสาดบู๊เจ็บตัวนะคะพี่แกเนี่ยเล่นถึงทุกอย่างค่ะ รวมไปถึงการปล่อยมุกตลกนะคะจังหวะดีมากค่ะ แต่เวลาที่ต้องเข้าซีนกับหนูน้อยทรูดี้เนี่ยก็กลับกลายเป็นซานตาคลอสที่แสนอบอุ่น ถือว่าพี่แกเนี่ยเล่นมาได้ครบรสจริงๆค่ะ รวมๆแล้วนะคะ ถือเป็นหนังแอคชั่นที่พล็อตเรื่องเนี่ยโคตรน่าสนใจ มีเอกลักษณ์สไตล์ที่ชัดเจน วางคอนเซปต์มาได้ดีค่ะ แอคชั่นเนี่ยรับประกันความโหด เพราะมันเต็มไปด้วยความสยองขวัญที่สำคัญนะคะ ตัวหนังเนี่ยไม่ได้มีดีแค่แอคชั่นค่ะ แต่มันเต็มไปด้วยเรื่องราวของหนังที่เป็นโทนวันคริสต์มาสได้อย่างเต็มเปี่ยม แต่แอบเสียดายการปูเรื่องราวของครอบครัวนะคะที่มันดูน้อยไปค่ะ จนทำให้เรานะคะไม่ได้รู้สึกอินในส่วนนี้เท่าไหร่ค่ะ ส่งผลให้ช่วงท้ายดราม่าเนี่ยมันส่งมาไม่ถึงคนดูค่ะสำหรับ Violent Night คืนเดือดนะคะขอให้คะแนนไว้ที่ เจ็ดจุดสอง เต็ม สิบ ค่ะ คริสต์มาสเลือดสาด พล็อตสุดแหวกซานต้าปะทะโจร โฮโฮโฮ ใครเป็นเด็กดื้อระวังโดนทุบนะ หนังเรื่องนี้เนี่ยค่ะก็ขอแนะนำค่ะ ใครที่เป็นสายโหดเนี่ยค่ะก็เชิญชวนให้ทุกคนไปดูได้เลยค่ะ สนุกแน่นอนค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่มาดูคลิปเรานะคะ ก็ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทั้งในทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ เราไว้ว่างๆจะมารีวิวกันอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ